เทคนิคอยุธยา มีการตีกันบ้างไหมในโซนของอยุธยา
อยุธยาก็ตอนที่ผมเรียนอยู่ก็เจอกันแบบว่าใครใส่ช็อปไม่ได้ครับ
ครับ
อย่างตัวผมเนี่ยผมไปเรียนเนี่ยผมต้องถอดใส่ชุดธรรมดาไปโรงเรียนนะ
จบที่ไหนครับ
จบที่ อ่าราชภัฏวไลยอลงกรณ์ครับ
อ้าว ที่เดียวกับผมเลย <laughs> ผมจะเรียนช่างไม่ไม่จำเป็นต้องไปตีกันบางคนตอนยิงตายมั่งพิการมั่ง บางคนก็ยิงกันไปยิงกันมาซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลย ครับสวัสดีครับวันนี้ผม
สวัสดีครับ
รูแปงพาทัวร์ครับวันนี้ แปลกใจนะครับทำไมผมถึงมายืนในอู่วันนี้ผมมามา มาอู่ช่างเอดีกว่าอู่ช่างเอ วังน้อยก็วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับทางอู่ช่างเอวังน้อยนะครับว่า เป็นมายังไงความเป็นมายังไงนะครับเดี๋ยวเราไปแนะนำตัวกันก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 แนะนำตัวก่อนครับชื่ออะไรครับ
ผมบังปูครับ
ปังปูนะครับ
ครับผม
ครับผมช่างเอครับ
ช่างเอเอา ง่ายๆดีกว่าครับ ผมอยากรู้นิดนึงว่าเรียนโรงเรียนอะไรครับ
เอ่อมัธยมผมเรียนอยู่วังน้อยพนมยงค์ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ ไปต่อขายาวที่เทคนิควิทยาครับ
อ้าวเทคนิควิทยานี่ยังไม่มีใครเคยออกมาให้สัมภาษณ์เลยนะแล้วนี่เราเรียนที่ไหนครับ
ผมมัธยมเรียนที่ทวีทาภิเษกครับ
ทวีทาพิเศษแล้วปวช
มาเรียนที่วิทยาลัยการอาชีพวิเศษชัยชาญครับ
แล้วก็ปวส
ก็วิทยาลัยการอาชีพวิเศษชัยชาญเหมือนกันครับ
จบที่ไหนครับ
จบที่ อ่าราชภัฏวไลยอลงกรณ์ครับ
อ้าว ที่เดียวกับผมเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเราเบื้องต้นเดี๋ยวเรามาคุย ในเรื่องของเด็กช่างก่อนดีกว่าความเป็นช่างตอนสมัยตอนสมัยความเป็นช่างอะขออยุธยาดีกว่าอยุธยาเนี่ยผมอยากรู้ว่าอยุธยาเนี่ย เทคนิคอยุธยา มีการตีกันบ้างไหมในโซนของอยุธยา
อยุธยาก็ตอนที่ผมเรียนอยู่ก็ ฮีทกำลังฮีทเลยฮะ
กำลังคิดเอาคร่าวๆแบบมันๆ
เจอกันแบบว่าเจอกันแบบว่าใครใส่ช็อปไม่ได้ครับ
ครับ
อย่างตัวผมเนี่ยผมไปเรียนเนี่ยผมต้องถอดใส่ชุดธรรมดาไปโรงเรียนนะเพื่อไปเปลี่ยนในห้องน้ำมันเจอกันไม่ได้ครับพี่เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ทั้งทุกทุกสถาบันนะฮะ
ครับเคยโดนบ้างไหมเคยโดนบ้างไหม
โอ้ผมหลบเก่งผมไม่โดน
<laughs> เยี่ยมเลย อันนี้ต้องต้องต้องแนะนำเลยว่าทำไมถึงลบเก่งยังไง
อ๋อเวลาเพื่อนไปผมก็ไม่ไป
อ๋อครับ
<laughs> ผมก็ไปอย่างอื่นต่อ
ก็คือจริงๆเราเอาตัวเองรอดเราตัวเองรอด
ครับผมเอาตัวเองรอดไปก่อนครับช่วงเรียน
ครับ
แล้วมีใครตีกันบ้างช่วงนั้น
อือฮึ
ช่วงโหใครตีกันบ้างก็ตีกันเยอะฮะเราก็ยังผมก็ไปตีกับเขา
อยุธยามีโรงเรียนอะไรมั่งอ่ะผมอยากรู้
เอ่อเทคนิคอยุธยา
ครับ
ต่อเรืออยุธยา
ครับ
เทคโนอยุธยา
ครับ
สารพัดช่าง
ครับ
อ่าพาณิชย์นอก
นะฮะ
อ่ะฮะ เนี่ยแหละฮะคือเมื่อก่อนเนี่ย ก็จะเป็นเด็กแว้นขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
ไปตามหน้าโรงเรียน
ครับ
อ่าถือไม้ถือมีดถืออะไรไปเจอใครก็หวดแม่งหมด
ครับ
ประมาณนั้นเลยพี่
แล้วเราอะ
ผมเหรอพี่ผมตอนเรียนก็ส่วนมากผมทำงานพี่ไม่ค่อยได้แบบเรื่องบู๊อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เอา ครับ ก็คืออ่าตอนเราเรียนเนี่ยคือเราก็เรียนเราก็เรียนสายช่างเหมือนกันแต่เราก็เรียนช่างอะไรครับ
ใช่ ช่างยนต์ครับ
ช่างยนต์แล้วเราก็เรียนของเราไม่เคยยุ่งกับใครไม่เคยตีกับใคร
ใช่ทำส่วนมากทำงานพี่ทำแต่ก่อนบ้านทำเซียงกงครับทำอะไรรถยนต์
อืม เนี่ย ดูไว้ครับน้องๆว่าจริงๆแล้วการเรียนช่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปตีกับเขาคือเราไปเรียนเพื่อเอาจบก็ก็ก็ได้
ครับ
เราไปเรียนเพื่ออาวุธมาประกอบวิชาชีพก็ได้
ครับ
แล้วผมถามนิดนึงว่าแล้วเป็นมายังไงถึงมาเปิดอู่ซ่อมรถได้ครับไหนอธิบายนิดนึง
ก็ เริ่มแรกที่บ้านทำอะไหล่รถยนต์นะครับแล้วทีนี้มันก็ได้จับเครื่องยนต์มาตลอดเวลาอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ ครับ
พอโตขึ้นมาเราได้เล่นรถซิ่งอะไรเงี้ยเรามีรถซิ่งอะพี่ใช่ไหมก็ไปวิ่งหลังถนนมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยตอนเด็กๆอะสมัย
อืม อืมครับ
ตามภาษาเด็กกับพี่ใช่ไหมเป็นอย่างนั้นอะ
ครับ
แล้วก็ก็ได้ได้แพรผันตัวมาทำเป็นอู่รถซิ่งเลยเพราะเราเราชอบในอาชีพนี้อะไรเงี้ย
อ๋อแล้วของเรานี่แข่งตามท้องถนนบ้างไหม
ครับผมครับ
แข่งครับเมื่อก่อนแข่งมอเตอร์ไซค์ตามท้องถนน
มอเตอร์ไซค์ ใช้ยี่ห้ออะไรตอนนั้น
เออใช้ Honda Nova Dash
โนวาดัส
Nova Dash แล้วก็มา
ครับ
แอล เอส
ครับ
นะฮะ แอล เอส แล้วก็ เค อาร์ เมื่อก่อนเนี่ยฮะ
เคอาร์ ครับของเรา
ครับผม
มีครับ
ใช้อะไร
ก็มี เริ่มแรกมีคาวาซากิริโอครับ
ครับ
แล้วก็มี Honda Nova Dash เนี่ยครับ
ครับ ตอนตอนช่วงนั้นแข่งบนท้องถนนน่ะแข่งเส้นไหนเป็นหลักเลย
ก็ เมื่อก่อนนี้ก็ เส้นพหลนะฮะ
อ๋อเส้นพหล
พหลโยธิน
ครับ
วังน้อยเนี่ยเลยครับ
ครับ
มีครับ
แล้วเราอะ
ผมนะครับสายห้าครับ
ครับ สายห้าสายห้าพุทธมณฑลสายห้า
ครับ
โหไปไกลถึงขนาดนู้นเลยเหรอ
ใช่สมัยก่อนตอนเรียนตอนนั้นเด็กๆกับพี่อยู่กรุงเทพ
อืมผมมาสมัยก่อนเนี่ยผมแข่งวิภาวดีแข่งวิภาวดีสมัยก่อนผมจะมี
อืม
เค อาร์ กับ อาร์ จี วีแล้วก็
ครับ
วี อาร์
ครับ
แล้วก็อะไรนะ นูโวอ่ะนูโวนูโว
เออโวโวโว โว
ผมผมก็ไปเหมือนกันระหว่างผมถามนิดนึงระหว่างแข่งข้างนอกสนามกับในสนามเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันแตกต่างกันไหม
มันก็มีความ มันคนละอย่างอะพี่ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยข้างนอกก็แบบว่าสายเถื่อนนะพี่ใช่ไหมมันก็เฮกันมันนะว่างั้นนะนั่นแหละแต่ทางที่ดีแนะนำแถบสนามดีกว่าพี่เพราะเราผ่านมาแล้วอะอะไรเงี้ยเออตำรวจจับไปก็ไม่คุ้มอีกอะไรอีก
ครับ ครับ อือฮึ ใช่แล้ว จากมอเตอร์ไซค์มาสู่รถยนต์
ครับ
แล้วตอนนั้นเอาอะไรลงไปแข่งแต่งรถอะไรไปแข่ง
เซฟิโลครับเริ่มแรก
ซาบิโล
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างไหนอธิบายให้หน่อย
ก็ยุคเซฟิโลก็สมัยนั้นกระบะดีเซลมันไม่ค่อยบูมเท่าสมัยนี้พี่ใช่ไหมนั่นแหละคนก็จะเล่นเซฟิโลกันแล้วก็ถ้าเป็นรถกระบะเล่นพวกปั๊มสาย
ครับ อืม
มังกรไมตี้ แอล สองร้อยอะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้นอ่ะครับผม
ครับ ทำไมหันมาเล่นรถตู้
ก็เนี่ยแหละ
<laughs> อธิบาย
เพื่อนผมเพื่อนผมนี่แหละชักชวนเลย
อธิบายทำไมถึงมาเล่นรถตู้
ก็เดิมทีบ้านผมเป็น
ครับ
ทำเกี่ยวกับธุรกิจ
ครับ
รถตู้อยู่แล้วครับ
ครับ
อ่าเล่นตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่พ่อรุ่นพ่อมาแล้วครับตั้งแต่รถตู้หัวจรวดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็เลยขับรถตู้มาเป็นอาชีพ
ครับ
ทำไปทำมาเอ่ออยากจะแต่งรถอยากจะทำอย่างงู้นอย่างนี้
ครับ อืม
ก็เลยเริ่มอยากจะซิ่งกับเขาบ้าง
ครับ
อ่าก็เลยมาทำรถกับเนี่ยนะครับก็เลยให้เขาเข้าวงการ
ครับ
อ่าฮะก็เลยป้ายยาเขา
ครับ
จากไม่มีอะไรเลยป้ายยาพี่นี่คันนี้ดีนะคันนั้นนี่นี่เต็มเลยทีเนี้ยเต็มเลยอะไรตัวโน้นตัวนี้ได้เลย
ครับ แต่ผมมองดูมันคลาสสิกดีนะ
ครับ
รถตู้มันคลาสสิกดีแล้วอีกอย่างคือมันสามารถบรรทุกคนก็ได้แต่งเพื่อความสวยงามก็ได้แต่งเพื่อซิ่งก็ได้ใช่ไหมก็โอเค
ได้พี่ใช่ ใช่ครับ ใช้งานได้จริงครับ
ครับแล้วมันก็กระทัดรัดดี
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มันก็พูดตรงว่ามันมันก็ดีกว่ากระบะ
ดีกว่า เอส ยู วี อะพี่
อ่าอ่า
ดีกว่า
ใช่
ดีกว่า
ดีกว่า
ผมถามนิดนึงอ่าข้อดีของการแต่งรถตู้เอาไปแข่งเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้าง
มันก็แล้วแต่ความพอใจของเรานะพี่
ครับ
สำหรับการการทำเครื่องหรือไม่ทำ
อ่าฮะ
ครับ
อะไรพี่
ครับ
บางคนอยากได้แบบแรงไปเลย
ครับ
ก็
บางคนอยากได้แบบขี่สนุกสนุกอะไรเงี้ยพี่
อืม
มันก็ตาม step ไป
ก็ง่ายๆของเราเนี่ยรับอะไรบ้างที่นี่
ก็ รับทำทุกอย่างเลยพี่ตั้งแต่เครื่องยนต์พี่
ครับ
ยกคลัตช์
ครับ
ทำปั๊มทำหัวฉีดเพราะเรามีเครื่อง test ปั๊ม test หัวฉีดที่มาตรฐานนะพี่ผมครับแล้วก็ใส่กล่องจูนรถ
ครับ ครับ ครับ
อ่าครับผม remap
ครับ
ครับผม
ได้ข่าวว่าได้แชมป์ด้วยนี่
ได้ครับพี่ใช่ครับผม
ใช่ไหมล่าสุดนี้ก็ได้แชมป์ก็จริงๆคือการต้อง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 อันนี้ป่ะฮะการที่เราได้แชมป์เนี่ยมันก็เป็นใบการันตีที่ว่าเราแต่งรถดี
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม
ได้แชมป์รายการไหนมา
ใช่ครับ
เอ่อรายการไหนครับ
รายการโตโยต้าครับ Racing Mania ใช่ครับผม
ครับ ตอนนั้นส่งส่งกี่รุ่นครับ
ส่งรุ่นเดียวครับไฮเอท
รุ่นเดียวรุ่นเดียวได้เลยโอ้โหไม่ธรรมดานะใ
ใช่
ครับ
ครอยากจะแต่งรถซิ่งใครอยากจะอ่าปรึกษาดีกว่า
ครับ
ปรึกษาเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับรถรถรถตู้หรือรถรถกระบะ
ครับ ครับ ครับ
รถเก๋งมาติดต่อได้ที่ไหน
ที่ Facebook ช่างเอวังน้อยครับ
เฟซบุ๊กช่างเอวังน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นที่เพจ
อ่าเพจ อ่าเพจอู่ช่างเอวังน้อยครับ
โอ้ช่างเอวังน้อย
หรือเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดสามสองเจ็ดแปดเก้าเก้าสองสอง
ครับมีอะไรจะบอกกับวัยรุ่นสมัยนี้ไหมครับว่าควรทำยังไงควรทำตัวยังไงหรือควรที่ตั้งใจเรียนหรือควรที่จะเกเรเหมือนกับรุ่นพี่ที่เขาเคยผ่านชีวิตมาแบบนี้แล้ว
อ๋อก็เอาพี่ปูบอกเอาพี่ปูก่อนนะ
เอานี่ก่อนอ่ะเอาถูกอ่ะ
ก็ รบกวนเด็กวัยรุ่นนะฮะ
ครับ
ให้ตั้งใจเรียนก่อนดีกว่าครับเพราะว่าผมเคยผ่านมาหมดแล้ว
ครับ ครับ
อ่าโดน
มี มีวีรกรรมอะไรบ้างอ่าขอ detail นิดนึง
อ่ะ detail
detail ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับก็ติดละพันแทงกับกับเพื่อนนะนะฮะแต่ผมก็ไม่ได้ออกตัวอะไรมากมายผมส่วนมากผมจะไป
ครับ
หาผู้หญิงผู้หญิงดีกว่า
เออ
ที่ไหนเด็ดตอนนั้นตอนสมัยก่อน
ที่ไหนเด็ดที่ไหนเด็ดก็น่าจะเป็นแถว วิไลแหละครับพี่โรงเรียนไม่ใช่วิไลแหละครับ ส่วนมากก็ที่จะตีกันก็ตีกันเพราะเนี่ยเรื่องผู้หญิงเนี่ยแหละครับ
ครับ ก็ฝากถึงวัยรุ่นสมัยนี้ที่กำลัง
เอ่อวัยรุ่นสมัยนี้ฮะ อย่าคิดไปตีอย่าคิดไปอะไรกันเลยฮะมันเสียเวลา
ครับ
มาเรียนตั้งใจเรียนให้จบแล้วออกมาทำงานหาอาชีพของตัวเองฮะมันแล้วมันจะ เหมือนเหมือนเหมือนช่างเอเนี่ยฮะไปเรียนแล้วก็มาเปิดอู่เปิดอะไรก็ต่ออาชีพไปเรื่อย
ต่อยอดไป
ต่อยอดไปฮะ
ใช่ครับ
ครับเอ่อช่างเอครับ
ครับครับฝากถึงวัยรุ่นสมัยนี้ครับ
ว่า ครับ
เอ่อตั้งใจเรียนจบก่อนนะครับอย่างแรกแล้วก็ มาประกอบทำมาทำมาหากินเป็นอาชีพที่มีที่ดีดีกว่าครับ
ครับ
ดีกว่าไปตีรันฟันแทงครับ
ครับ
ไม่ได้ประโยชน์หรอกพ่อแม่เสียใจเปล่าๆแล้วเราก็ต้องไปเผชิญสิ่งไม่ดีอาจบางคนอาจจะแบบว่า
ครับ ครับ
เจ็บหรือว่าอะไรพี่ที่ไปตีกันใช่ไหมบางคนก็ไม่เจ็บก็โดนจับติดคุกมั่งอะไรมั่งเพราะใช่พิการมั่งตายมั่ง
ครับ ครับ ครับพิการตาย ก็เอาล่าสุดเอาง่ายๆมันก็มีสองสถาบันนั่นเนี่ย
ครับ
ผัดกันยิงไปยิงกันมาก็ตายทั้งคู่ทั้งคู่ก็คนที่ตาย
ใช่ใช่แก้กันไปแก้กันมาพี่ว่างั้นนะนั่นแหละครับผมใช่มีประโยชน์
ครับ มันไม่มีประโยชน์ ก็ คนเราเนี่ยนะผมจะบอกให้ฟังถึงจะเรียนช่างนะครับผมสรุปให้เลยแล้วครับถึงจะเรียนช่างไม่ไม่จำเป็นต้องไปตีกันอย่างเขาสองคนเนี่ยเขาก็ไปเรียนเหมือนกับคนอื่นเนี่ยเอาวิชาชีพมาเนี่ยมาประกอบวิชาชีพซึ่ง เขาต่อยอดได้แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับ นามสกุลเขาด้วยแล้วก็ชื่อเขาด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาใช้ความสามารถของเขาเนี่ยให้เป็นประโยชน์ซึ่งตรงนี้ไม่จำเป็นนะครับน้องๆไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปเกเรต้องไปให้เห็นเห็นผลก่อนบางคนตอนยิงตายมั่งพิการมั่ง บางคนก็ยิงกันไปยิงกันมาซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลยก็ฝากไว้แค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานช่างเอด้วยนะครับก็วันที่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้านี่ก็จะมีแข่งที่ไหน
ที่สนาม
เจ้างอครับ
เจ้าง้อครับ
เจ้างอนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี ติดตามก็ไปดูกันนะครับรับรองว่าสนุกนะครับวันนี้รูแปงพาทัวร์ครับก็ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ